ผมเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
วันนี้ซ้อมประมาณ เดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่
สิงห์มาวินครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
มีวัชรพลแล้วก็สีอุยเพชรปะไลครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ใช่ครับ 19ครับ
เราสูงเท่าไหร่
172ครับ
น้ำหนักก็ปล่อยมากี่กิโลครับ
ประมาณ60 กิโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเยี่ยมยุทธ
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ใช่ครับไปเลย ไม่ครับไม่ได้ศึกษาเพราะเขาไม่มีเทปครับ
ไม่ได้ดู อ๋อไม่มีให้ดูด้วยเลยไม่รู้ว่าเป็นมวยสไตล์ไหนแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ใช่ครับ ก็ถ้า3 ยกเรายังสู้ไม่ได้เรายก4เราจะเดินครับ
อ๋อก็คือเบียดเลย
ใช่ครับ
เราของเขาเป็นมวยเลยไม่รู้ว่ามวยสไตล์ไหนแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ใช่ ก็ดูไปก่อนครับต้นๆครับ
ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนินครับ
วันนี้ที่นี่ใช่ไหมวันนั้นเจอใคร
ใช่ วันนั้นเจอเดชศักดา
เป็นไง
แพ้ครับ
อ๋อพี่แพ้พี่เข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ 118ครับ
แล้ววันนี้
122ครับ
มีปัญหาไหมน้ำหนักถ้า
ไม่ครับ
ของเราเพิ่งมาถึงด้วย
ใช่ครับ
คือสอบน้ำหนักมาแล้วจากค่ายเลย
ใช่ครับ
ก็คือมาสบายๆไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ใช่ ไม่นี้คุมมาสอบ
ปล่อยมาเลย
ปล่อยๆครับปล่อยๆ60 กิโลครับ
เราต่อยมันมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ67 70ไปได้ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สงขลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ ฝากพี่น้องชาวสงขลาช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
คืนนี้ผมจะเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
เกิดนะโอเค